สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ผมมาปล่อยนะงานสปาร์ต้า ที่เป็นสปาร์ต้าตัวไซส์ขนาดกลางนะครับ จะบอกว่ายังไงดีมันเป็นมีดสปาร์ต้าที่ มีทั้งงานขายแล้วก็งานโชว์อยู่ในนี้ด้วยเลยนะครับแต่ผมจะขายรวมไปเลยนะ บางเล่มเนี่ย คือในตัวมีดเนี่ยนะครับผมน้อยมากที่จะมีตำหนิแต่ว่าส่วนใหญ่จะมีปัญหาที่ซองนะครับผมก็ถ้าเกิดใครจะรับไปใช้งานนะครับเดี๋ยววันนี้จัดให้ในราคาโคตรพิเศษนะครับอ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับผมเปิดราคาให้แบบนี้ก่อนเผื่อใครแบบว่าเฮ้ยโอ้โหงานนี้ไม่สนใจเลยว่ะอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เล่มครับ10 เล่มนี้ ใส่ราคาให้ ปกติขายอยู่ที่หน้าร้าน250 บาทนะฮะหรือถ้าเกิดว่าคุณจะไปหาซื้อเนี่ยแบบเจ๋งๆเลยเนี่ยอาจจะได้ราคาที่200ถ้วนหรือว่า100ไปปลายนะฮะ ผมจัดให้10 เล่ม 1,400 บาทส่งฟรีครับ ถ้าใครเอานะครับ ท่านผู้ชมติดต่อได้เลยนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาก่อนแล้วก็จะบอกตำหนินะฮะ ที่เล่มนั้นๆให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างหรือถ้าเกิดใครอยากจะซื้อแยกเล่มนะครับท่านผู้ชมฮะ ผมจะขายให้ในราคาที่ถูกกว่าปกตินะเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวดูกันว่าเยอะแค่ไหนนะครับอ่ะเริ่มกันที่งานใบดำก่อนแล้วกันนะครับนี่ฮะ งานใบดำนะครับ ผมมาถึงว่าผมเจอที่ซองก่อนเลยครับนี่ ซองมันขาดนะครับเพราะว่าด้วยความที่ซองมันเป็นผ้าไนล่อนแบบนี้นะฮะ ด้านในเนี่ยต่อให้มีเป็นหนังเทียมก็จริงนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะทนทานความคมของมีดได้ อ่ะโอเคนะครับตัวนี้ซองขาดนะ รีวิวให้เห็นชัดๆเลยครับผม ขายตรงๆจริงใจอ่ะผมแบบว่าเด็กบ้านนอกบ้านนอกครับคนบ้านนอก อย่างผมเนี่ยอ่ะนี่ครับ ตัวมีดสมบูรณ์แบบ 100% นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะลงน้ำยารักษาใบมีดไปให้สำหรับคนที่ต้องการจะรับไปใช้งานนะครับ ใบมีดเปิดรูนะฮะแล้วก็สันท้ายร้อยเชือกได้ด้ามจับ เป็นเชือกเนื่องจากว่าเขาทำออกมาให้มีความดิบของใบมีดนั่นเองนะครับ อ่ะโอเค จัดให้กันแบบ ถูกๆไปเลยนะฮะ อ่ะ ตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่2ฮะเป็นงานใบดำเหมือนกันครับเดี๋ยวสำรวจซิ ซองเป็นไงบ้างตัวมีดอะผมไม่เป็นห่วงครับมันค่อนข้างสมบูรณ์นะ ผมเป็นห่วงอยู่แค่ซองอย่างเดียวนี่แหละนะโอเคโอ้โดนกล้องโดนกล้อง ตัวนี้นะครับสมบูรณ์นะซองสมบูรณ์ ผมดึงออกมา ปึ๊บ แบบนี้ครับ โหมีดสวยนะเนี่ย ตรงนี้มันไม่ใช่ลายถลอกนะครับผมมันเป็น คราบๆนะสามารถเช็ดออกได้นะตรงนี้เช็ดออกได้ นะ งาน stainless steel ครับ ตัวที่2ผ่านไปฮะ ใครอยากจะซื้อแยกบอกได้นะครับบอกได้นะตัวที่1เมื่อกี้ตัวนี้ตัวที่2นะครับ ตัวที่2นะฮะ ต่อไปครับ ตัวที่3ผมจะเปิดด้วยตัวใบดำก่อนเลยนะ ตัวที่3นะครับ ซอง โอเคครับซอง 100% นะฮะซองใหม่ซองแน่นๆนะตัวนี้ เปิดออกมาครับ ใบมีดเนี่ยสันหนาอยู่ที่ ไม่ถึง3มิลน่าจะ 2.5 นะฮะ โอเคครับเป็นงานสแตนเลสนะฮะ ถ้าจะใช้งานเดินป่าจริงๆสามารถใช้ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจะไปใช้ของหนักๆฟันอะไรใหญ่ๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่เหมาะสมนะครับปลายมีดเปิดขวดได้นะครับงาน stainless steel นะครับความยาวอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวผมให้ดูนะไม่ต้องประมาณกันนะ50เซนติไม่ถึงครับประมาณ49เซนติเมตรครับ ไม่ประมาณ49เซนนะครับสำหรับเล่มนี้แต่เล่มอื่นก็จะไล่เลี่ยกันไปครับ โอเคครับผมเล่มที่3ผ่านไปนะฮะ เมื่อยละ เล่มที่4ครับ ซองโอเคครับสมบูรณ์ 100% ฮะ สมบูรณ์ 100% แกะออกมาปุ๊บ นี่ครับ ยังมีรอยน้ำยารักษาใบมีดนะครับผมอันนี้คือไม่ใช่ว่ารอยอะไรนะเป็นรอยน้ำยานะครับผมซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเพราะว่าจะทำให้มีดเนี่ยเกิดสนิมยาก หัวตัดนะครับผม stainless steel ตัวนี้มีดสมบูรณ์มากนะ สมบูรณ์ 100% เลยตัวนี้ซองก็สมบูรณ์นะครับผม ไม่รู้อะจัดไปแล้วนะครับบอกไปแล้วคำพูดคือคำพูดฮะ ขายราคาพิเศษก็คือพิเศษนะเฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวนะท่านผู้ชมไปเจอผมคลิปอื่นที่ผมขายราคาแบบ250 บาทเหมือนเดิมท่านผู้ชมบอกเฮ้ยทำไมอาจารย์แอบขึ้นราคาเหรอเปล่าครับราคาปกติมันอยู่ตรงนั้นแหละแต่ผมเอามาลดราคาเองนะฮะ นี่นะครับอ่ะตัวนี้สมบูรณ์นะครับ ตัวที่4ผ่านไปแล้วมาเริ่มตัวที่5นะฮะยังคงเป็นใบดำอยู่นะฮะซองเป็นไงบ้าง ซองอีกแล้วนะครับผมเนี่ยนะฮะ ซองขาดนะฮะ จริงๆอ่ะผมไปให้ร้านเย็บผ้าที่บ้านเนี่ยเก็บงานให้ก็ได้นะครับผมแต่ว่า ผมรู้สึกว่า มันจะคุ้มค่าไหมเนี่ย ไปก็เสียเวลานะครับผมก็เลยอ่ะโอเคส่งต่อดีกว่าในราคาถูกๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมให้เขาจัดการ ซองรีเมคใหม่เนี่ยผมก็จะขายในราคาเดิมได้เลยนะครับ นี่ ตัวมีดสมบูรณ์ 100% นะครับอ๋อมีตำหนิตรงนี้นิดนึงฮะตรงนี้เป็นรอยถลอกนะ แต่ตรงอื่นโดยรวมสวยนะฮะ อ่ะจัดให้กันนะครับ ใครเหมาราคาอย่างที่บอกไปเลยฮะ ให้จริงครับผมขายจริงฮะ เฉลี่ยเล่มนึงอยู่ที่110 บาทได้มั้งนะ10 เล่มเนี่ยร้อยกับร้อยนิดๆร้อยต้นๆนิดๆนะฮะ ราคาแบบ ราคาส่งยังไม่ได้เลยโอ้ตัวนี้ซองขาดนะฮะนี่ ซองขาดนะครับแต่มีดสมบูรณ์ 100% นะโอ้มีดสวยเลยฮะ มีดสวยเลยสแตนเลสหัวตัดนะฮะ งานรอบนี้นะครับมันมีตำหนิเนี่ยเนื่องจากว่า มันเป็นงานใหม่นี่นะครับท่านผู้ชมแต่เขาเก็บไว้ในคลังแบบนานเกินไง ช่วงโควิดมันขายไม่ได้ ช่วงโควิดมันขายไม่ได้แล้วก็บางงานเป็นตัวโชว์นะฮะนี่อย่างเงี้ยตัวโชว์นะฮะ ตัวโชว์มันดึงเข้าดึงออกบ่อยมันก็เลย พังแบบนี้นะฮะซองนะแต่ถ้าเป็นงานตัวที่มันไม่เป็นอะไรไม่มีปัญหาเนี่ยมันคือมันตัวใหม่นะครับจริงๆมันตัวใหม่เลยแหละ นะ อ่ะ โอเคครับผมต่อมา อ้าวอันนี้ใบดำแอบไปอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยซองผ้าไนล่อนนะฮะ ด้านในเป็นซองแข็งนะครับผมโอเคนะตัวนี้ซองสมบูรณ์ดีครับผม มีดก็สมบูรณ์ดีนะฮะ มีรอยขนแมวตรงนี้นิดนึงครับตรงนี้ นะ โอเค เปรบ ผ่านไปแล้วกี่เล่มแล้ววะเนี่ยลืมนับไปแล้วเนี่ยอ่ะ สนใจเล่มไหนโทรบอกผมได้แล้วกันนะ ผมจำได้ ขอให้คุณบอกลักษณะถูกผมจำได้ทุกเล่มฮะ ตัวนี้ซองสมบูรณ์นะครับนี่น่าจะเป็นตัวขายแล้วนะ ปึ๊บแกะออกมา ตัวมีด นี่นะฮะ นี่เป็นคราบของน้ำยารักษาใบมีดนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ ที่เช็ดก็เช็ดออกนะครับผมนี่เป็นคราบนะไม่ใช่ว่านกเป็นนกจะละลายไม่ใช่นะ เป็นคราบน้ำยารักษาใบมีดครับ นี่ โอเค ซองปกติ 100% นะฮะ <laughs> จริงๆผมสลับเอาซองไอ้ 100% เนี่ยไปใส่กับมีดที่มันสมบูรณ์ก็ได้นะแต่ผมไม่ทำอย่างนั้นเนี่ย นะอันไหนมัน มีปัญหาตรงไหนอะไรยังไงผมก็เดิมๆอย่างเงี้ยนะ ขอคนที่รับได้นะ ค้าขายกับ คนบ้านนอกอย่างผมเนี่ย เอาความจริงใจเข้าแลกนะครับรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมก็เก็บไปใช้เองนะครับนี่ โอเคครับผมซองสมบูรณ์นะตัวนี้ ซองสมบูรณ์ 100% ฮะ นี่ครับ งาน Stainless Steel อ่ะ โคตรพิเศษเลยราคาเนี่ย <laughs> หรือผมจะเอาซองไปซ่อมแล้วก็มาขายในราคาปกติดีวะเพราะว่ามีดเนี่ยผมสปาได้นะฮะทำสปามีดได้ง่ายมากๆนะฮะ อ่ะโอเคนี่ อันนี้เป็นงาน ลายจีนนะครับมีดตัวมีดไม่มีปัญหานะครับผม จะมีตรงนี้เป็นคราบน้ำยารักษาใบมีดนะฮะแต่ว่ามันเช็ดออกได้ ด้านท้ายเป็นเชือกแบนๆนะครับถักแบบนี้นะฮะ มีรูร้อยเชือกได้ด้วยครับแบบนี้ครับ ว้าวตัวนี้มีความเป็น คาวาอี้มากเลยนะ อ่ะโอเคครับผมก็เสร็จสิ้นไปนะครับสำหรับ มีดต่างๆที่ผมนำมาโชว์ในวันนี้นะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมฮะพอจะเข้าตากรรมการบ้างไหมฮะ และถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะครับอย่างที่บอกไปครับ ถ้าใครจะซื้อเล่มเดียวเนี่ย ผมขายให้ในราคา150 บาทนะครับแต่มีค่าจัดส่งนะ จากหักลงมาจาก250อะครับหมดไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ผมขายให้ในราคา150 บาทนะครับผม นะจะส่งมีค่าจัดส่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณเหมานะ10 เล่ม รับไปเลยครับ ไม่ต้องเสียค่าจัดส่ง ส่งฟรีครับ ก็ถ้าสนใจนะฮะติดต่อได้ตรงใต้คลิปวิดีโอนะฮะท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่มีเมตตานะในการ เขาเรียกว่าเป็นการอุดหนุนนะทำให้ผมได้มีค่ากับข้าวนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ